ขึ้นรถกันนะครับ
พร้อมแล้วนะคะ ดิฉันจะนับแล้วนะคะ ห้า สี่ สาม สอง นี่คือแรกคือเฮนะคะยกมือนะคะซ้ายหรือขวาของท่านก็ได้ อยู่ฝั่งซ้ายยกซ้ายอยู่ขวายกขวานะคะ และค้างไว้ สิบ วินาทีนะคะ เพื่อช่างภาพจะได้บันทึกทั้งภาพเสียงและก็ภาพเคลื่อนไหวและก็ภาพนิ่งนะคะ โอเคนะคะ ดิฉันจะนับนะคะ ห้า สาม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เสียงเบาจังเลย
เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่นะคะ ดิฉันมีความรู้สึกว่าเดอะคอปร้อยเอ็ดและพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย เสียงแผ่วมากๆเลยสงสัย
นะครับมีตู้รับ อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับรายได้ราคาค่าใช้จ่ายก็จะสนับสนุนแล้วก็มอบให้กับทางโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดนะครับหยอดได้เลยนะครับคนละเล็กคนละน้อยแล้วก็รับรับสติ๊กเกอร์ด้วยนะครับด้านหน้าเลยครับหยิบเลยครับ ครับเดี๋ยวค่อยมอบเดี๋ยวกลับมาครับแห่กลับมาก็จะมีพิธีบนเวทีนะครับจะมีพิธีอ่าอาจารย์ครับเชิญครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
โอ้
นะคะ เดี๋ยวกลับมาเราจะมีพิธีบนเวทีอย่างเป็นทางการตอนนี้
อาจารย์หยอดแล้วโอเคครับ เราจะมีกิจกรรมแล้วก็พิธีบนเวทีนะครับกลับจากการแห่แล้วเนี่ยเราจะมีทั้งการมอบเงินนะครับมีทั้งแฟนคลับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแฟนผี อ่ะครับจากริ้วขบวนเลยครับทีนี้นะครับ อ่าแขกพิธี ผู้ใหญ่ ครับผมด้านบนนะครับวันนี้
ตอนนี้นะคะขอเชิญผู้ที่ร่วมบริจาค หนึ่งพันห้าร้อย บาท สิบท่านนะคะบนรถแห่เลยค่ะ
ครับเสียชาติ เสียชาติเกษตรวิสัยนะครับวันนี้ตัวแทนมามีรถแห่ด้วยเสียชาตินะครับ
ค่ะ
พี่อ่ำนะครับคุณสุรศักดิ์ซื่อตรงมาอย่างพี่อ่ำวันนี้แฟนพันธุ์แท้ลิเวอร์พูลแพทย์สวัสดิพลักษ์นะครับ
ค่ะ ไล่
คุณสิทธิพลโพดาพลนะครับปาวุโสครับคุณสันติพรนามเพ็งคุณอิทธิพลจตุโพนะครับเชิญด้านบนเลยครับบนรถเลยนะครับรวมถึง ผู้ที่มีความสามารถในการ ยิงลูกลูกโทษสามลูกเข้าหมดเลยวันนี้ นะครับเดินด้านบนรถเลยนะครับ
ค่ะแล้วก็ขอเชิญทีมงานด้วยนะคะ ทีมงาน ที่จะร่วมขบวนแห่นะคะทอมมี่เดอะคอปด้วยนะคะแล้วก็ถ้วยรางวัลบนรถเลยนะคะตอนนี้เลยและตอนนี้ขอพวกเรานะคะตั้งขบวนแห่กันได้แล้วนะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยนะคะ
เชิญครับตั้งเลยครับทีนี้ไปมุ่งหน้ารอบบึงพระลานชัยนะครับก็ผ่านประตูสาเกียรตินครกลับมารวมตัวกันที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
หัวขบวน ค่ะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ
ขอกิจกรรมบนเวทีนะครับ
คุณทอมมี่เอาถ้วยขึ้นมาบนเลยนะคะ
เชิญเลยเชิญเลย
เพราะว่าเราจะแห่ถ้วยไปด้วยนะคะ
นะครับวันนี้แฟนผีแฟนผีก็มาเยอะเลยแล้วแฟนผีแฟนหงนะครับแฟนหงของแท้อยู่ข้างหลังเรานะครับนะครับหงแท้เลยเพราะว่าแฟนท่านชื่อหงนะครับ
ค่ะ เฮ้ยมุกนี้เล่นได้ป่ะ
พี่อ๋องพี่อ๋อง
พี่หงคะอย่าถือสาเพื่อนหนูเลยนะคะ
ผมไม่รู้ว่าอื่นแฟนอะไรไม่รู้แต่พี่อ๋องนี่แฟนหงแน่นอน
ค่ะ แฟนหงแน่นอน สามีหง
โอ้เหรอ
เอ้ยไม่ได้
มุกนี้ได้นะได้นะ
ไม่ได้มุกได้มุกได้อยู่เออเฮ้ยทำไมบังเอิญอย่างเงี้ย
เล่นได้ บังเอิญไหมใช่ไหม
เออบังเอิญพี่หมอนะคะ
ขออนุญาตเลยนะพี่นะ อ่าเชิญด้านบนเลยนะครับ ถ้าจะได้มาสวยๆช่างภาพเราก็ติดตามได้ด้านบนเลยอ่าด้านล่างด้านบนวันนี้นะครับ A Live นะครับ A Live นะครับคลิกเข้าไปชมเลยครับ A Live หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ A Live เราเห็นแล้วครับตัว A ตัว L I V E แล้วก็หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับแฟนผีมาวันนี้แฟนหงก็มานะครับขอบคุณทีมงานจากชมรมฟุตบอลรอสิบหกพันหนึ่งด้วยเมื่อวานนี้ผลเป็นยังไงบ้างครับนะ เมื่อวานนี้ผมผมเห็นตอนเขานำสองศูนย์แล้วผมกลับแล้วครับเนี่ย อ่ะขึ้นรถขึ้นรถครับขึ้นรถครับไปดิเออขึ้นรถ
เชิญเลยนะคะท่านใดที่ได้รับสิทธิ์ขึ้นรถแห่ตอนนี้เชิญเลยนะคะ
เรียนเชิญครับแล้วก็ผู้ติดตามด้วยครับมีจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ก็ตั้งลำเลยนะครับตั้งหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเลยครับ พร้อมนะครับ ตอนนี้ขอบพระคุณนะครับในส่วนของงานจราจร สถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดนะครับอำนวยการโดยท่านผู้กำกับนะครับพันตำรวจเอกดรภัคกรศาสนสุทินนะครับวันนี้ท่านก็อำนวยความสะดวกขออภัยพี่น้องที่สัญจรผ่านไปผ่านมาด้วยนะครับวันนี้อยากจะร่วมขบวนยินดีนะครับ แฟนคลับทุกทีมที่เข้ามาในบริเวณงานนี้นะครับสามสิบปีมีครั้งหนึ่ง <laughs> วันนี้ถือว่าเป็นการร่วมแสดงความยินดีนะแสดงออก เชิงสัญลักษณ์นะครับซึ่งทั่วโลกเขาก็จัดประมาณนี้แหละนะครับทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดคืนนี้ไปดูข่าวนะครับจังหวัดไหนจะยิ่งใหญ่กว่ากันขอนแก่นก็จัดพร้อมกับเราครับวันนี้ขอนแก่นก็จัดนะครับ ขอนแก่นก็จัดภาคอีสานเราที่ขอนแก่นจัดนะครับ หลายจังหวัดที่ก็ใช้สัญลักษณ์ของแต่จังหวัดนะบางจังหวัดใช้ช้างเลยนะแห่เนี่ยบางจังหวัดใช้ม้าเลย <laughs> ก็มีนะที่ พะเยาภาคเหนือเนี่ยเขาลงทุนแต่งรถเป็นสิบสิบล้านเลยนะนะครับแต่งรถบรรทุกนะครับแต่งรถพ่วง แต่ละจังหวัดก็มีเอกลักษณ์แตกต่างกันเพราะร้อยเอ็ดของเราก็มีนะฮะจุดที่น่าสนใจจุดท่องเที่ยวเพราะฉะนั้น ถือว่าเป็นการร่วมแสดงความยินดีนะครับนะครับไม่ใช่การเฉลิมฉลองหรืออะไรหรอกนะครับเพราะว่าทีมที่ได้แชมป์เขาก็อยู่อังกฤษด้วยแหละนะนะครับลิเวอร์พูลนะครับเป็นทีมลีกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่เราก็เชียร์ครับเราอยู่เมืองไทยก็มีทีมเชียร์ทีมจังหวัดของเราบ้างทีมต่างประเทศบ้างนะครับปีต่อไปก็ยินดีทุกๆทีมนะครับถ้าเผื่อว่าทีมไหนอยากจะจัดงานเช่นนี้ขึ้นนะครับแต่ก็ต้องทำตามนะครับ
ถูกต้องค่ะตอนนี้นะคะรถแห่ของเรานะคะพร้อมแล้วนะคะสิบท่านค่ะถ้าหากท่านใดรู้ตัวนะคะสิบท่าน แล้วก็มีความสามารถนะคะในการเตะ ลูกฟุตบอลเข้าพร้อมกัน เสียงเสียงไม่ โอ้โห ดิฉันโอ้ เดี๋ยวนะคะ เบาเสียงนิดนึงดีไหมคะ โอ้เชิญค่ะ ขึ้นเลยค่ะ ขึ้นเลยค่ะลูกขึ้นเลยค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นเวลาที่เรากำหนดไว้นะคะตอนนี้ถ้าหากเราออกช้ามันจะมืดถ่ายภาพออกมาจะไม่สวย ดังนั้นขอเชิญ คะ พี่พี่ยืนเชียร์อะไรคะ ค่ะ ขึ้นรถเลยนะคะ เชิญเมจิกแลนด์ด้วยนะคะเชิญค่ะ คุณโต้งคะบนเวทีค่ะ คุณโต้งเต่าบนรถนะคะเชิญค่ะ รถเคลื่อนขบวนแล้วนะคะ รถจะเคลื่อนขบวนแล้วนะคะคุณโต้งเชิญค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ชมรมกีฬาเมืองเกตนะมูลนิธินะเป็นมูลนิธินะครับเลย แห่งชาตินะครับแห่งชาติสโนไทย มาให้การสนับสนุนด้วยอ้าวเริ่มแล้วนะครับ เรามีรถแห่เป็นเหมือนกับรถเปิดประทุนเหมือนกับเมืองนอกเลย คันเดียวเลยนะครับน่าจะมีคันเดียวแล้วรถคันนี้เคยใช้แห่แชมป์ภาคอีสานมาแล้วนะครับนานๆจะได้ออกงานครั้งหนึ่งนะครับ ปีหน้าทีมไหนได้แชมป์อยากจะจัดงานเช่นนี้ก็ยินดีนะครับหรือว่าจะเบิ้ลอีกก็ได้นะปีหน้านะครับเนี่ย ปีหน้านะ ในอนาคตก็เป็นไปได้ เผื่อทีมทีมวัดฟอร์ดหรือว่าบอลหมัดก็อยากจะแห่บ้างนะ เราเยอะเยอะซ้อมไปก่อนให้ซ้อมไปก่อนส่วนกลุ่มน้อยใครรวบรวมสมาชิกได้ห้าคนแล้วนะ คงไม่เยอะเหมือนลิเวอร์พูลนะครับ ภาพที่สวยงามนะครับจังหวัดอื่นก็พร้อมกันกับเราเนี่ยนะครับตอนนี้ขอนแก่นก็แห่นะครับที่ขอนแก่น ก่อนก็ดูงานที่นะครับพังงานะครับแล้วก็ที่พะเยาด้วย ฉะเชิงเทราด้วยครับแปดริ้วนะครับ ใครอยากจะร่วมขบวนก็ยินดีนะครับเราก็จะแห่รอบบึงพลาชัยแค่นี้แหละนะฮะนะครับ
สวัสดีครั
ภาพบนพื้นดินภาพบนอากาศมุมบนมุมสูงนะครับก็
บ สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทุกๆท่านนะครับ
คลิกเข้าไปชมนะครับวันนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ที่ A Live นะครับ A Live หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
แล้วก็ ยินดี กับพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีครับ
เสร็จแล้วมารวมกันที่เดิมนะครับเราจะเข้าเส้นชัยตรงนี้แล้วก็เราจะ
พี่น้องชาว ลิเวอร์พู
มีกิจกรรมบนเวทีอีกนะครับ
ล ขอเสียงด้วยครับหน่อยคร
กิจกรรมบนเวทีเลยต่อเนื่องอยู่นะครับทั้งการมอบเงินสนับสนุนให้กับโรงเรียนการศึกษา
ับ อืมสุดยอดมากครับ
คนตาบอดนะครับ รวมถึง
สวัสดีครับ
กิจกรรมจากแฟนคลับทีมสโมสรอื่นๆที่จะมาร่วมแสดงความยินดี
กับผมและทีมงานครับก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
กับลิเวอร์พูลด้วยวันนี้แฟนแมนยูก็มานะครับไม่น่าเชื่อจะขึ้นเวทีเดียวกัน
ที่ได้รับเกียรติครับจากผู้ใหญ่หลายๆท่านครับ
นะครับแมนยูก็จะขึ้นเวที แฟนเรือใบสีฟ้าแฟนเชลซีแฟนอาร์เซนอลนะปืนใหญ่อาร์เซนอล
ใน อำเภอเมืองเกษตรวิสัยของเราครับ
ก็จะมาด้วย อ่าสวยงามแล้วนะครับโอ้โห วี ไอ พีเลย
แล้วก็นำโดยครับ
ไม่สิ่งเรียกใช้เขาตรงเข้ามา วี ไอพีดีกว่า
ท่าน พันตำรวจเอกดรพัฒกรศาสนศิลป์ครับผู้กำกับ
เฮียป๋อไปขึ้นด้วยนะครับ
สภ.เมืองร้อยเอ็ดนะครับที่ท่านอำนวยความสะดวกด้าน
ไม่มีที่ว่างให้เลย ถ้าเป็นผมนะผมจะประมูลเป็นคนขับรถดีกว่านะครับ
การจราจร การจราจรหลายๆท่านนะครับ แล้วโกสบานเมืองร้อยเอ็ดครับ
โอเคขอบคุณรถจากมูลนิธิ
ที่มาคอย วัดอุณหภูมิแล้วก็แจกแมส
กีฬาเมืองเกียรติเกษตรวิสัยนะครับเมืองเกียรติเกษตรวิสัยนะครับขอบคุณเด็กท่านด้วยครับ
นะครับ แก่ แฟนแมนยูครับทุกๆท่านนะครับ ต้องขอบคุณครับคุณพี่ทอมมี่เดือดความแฟนพันธุ์แท้ลิเวอร์พู
นี่ก็หลายๆส่วนนะที่ร่วมกันนะครับมีทอมมี่เดอะค็อปนะครับแฟนพันธุ์แท้ลิเวอร์พูลที่นี่
ลนะครับ สุดยอดครับ สำหรับคุณพี่ทอมมี่นะครับ ออก
นะครับของสะสมของรักของหวงกว่าหมื่นชิ้นครับเอามาเป็นตัวอย่างบางชิ้นนะครับวันนี้ร่วมขบวนแห่ขอบคุณทางเมจิกแลนด์ด้วยจตุรพักษ์พิมานครับสถานที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์คสำคัญแห่งหนึ่งของอำเภอจตุรพักษ์พิมานและจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
รายการทีวีหลายๆช่องนะครับสำหรับคุณพี่ทอมมี่นะครับ ขอบพระคุณหลายๆท่านครับสำหรับ ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ไม่สามารถเอ่ยชื่อได้นะครับ
ขอบคุณนะครับทางมังกรสติกเกอร์นะครับอำเภอเกษตรวิสัยที่แต่งรถให้ฟรีนะครับในฐานะที่เป็น
และอีกหลายๆท่านนะครับที่สามารถ ที่ไม่สามารถเอ่ยนามครับ
ลิเวอร์พูลนะครับ
ตัวกับผมแล้วก็ทีมงานครับ
อยากจะติดต่อแห่ที่ไหนก็ติดต่อได้เลยนะครับติดต่อ
จากชมรมกีฬาเมืองเกียรติครับ
มังกรสติกเกอร์เกษตรวิสัย
หรือว่า มูลนิธิเพื่อการกีฬา
คุณด้วยครับสำหรับ
เกษตรวิสัยมวลชนคนทุ่งกุลาครับ
ทีวีสปอร์ตนะครับร่วมสนับสนุนหลัก
นำโดยคุณอภิชาติ
ของสโมสร
จิโนชัยนะครับ
ร้อยเอ็ดทีวียูไนเต็ดปีนี้นะครับ
ได้รับเกียรติเป็นผู้ร่วมบรรยายและก็ร่วมขบวนแห่ฉลองถ้วยของสาวกเดอะคอปนะครับ
นี้นะครับจองไปแห่ที่พัทยาแล้ว
ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ
ที่ยี่สิบสี่นะครับมีคนจองคิวรถคันนี้เยอะแล้วนะครับจะขับไปจอดพัทยานะครับเขาบอกว่ารถ้รถจอดไว้
เหล่าชาวลิเวอร์พูลครับ ต องมาร่วมยินดีและแสดงความ
เป็นรถเปิดประทุน
ชื่นชมครับ แม้เราจะรอมานาน
นะครับเหมือน
ถึงสามสิบปีหรือว่าสามสิบทศวรรษนะครับแต่เราไม่ต้องไปพูดถึงครับ
อาโอลิ ถูกไหมท่านผู้ชมนะครับ ไอนะครับ ไอ W I C นะครับ V แล้วก็ L I V E มีไลฟ์ธรรมดาและธรรมดาไลฟ์นะครับ มาแล้วครับ
ขอขอบคุณครับ ผู้ใหญ่หลายท่านที่ร่วมจัดงานในครั้งนี้ครับ
คงจะมีภาคห้าอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแฟนหงแฟนผีเนี่ย
และเพื่อเป็นเกียรติแก่ชาวโลกทุกโลกนะครับ
แข่งกันมาสี่ครั้งแล้วนะ
ที่กับผมไม่สามารถเอ่ยนามได้นะครับ
เมื่อวานนี้ลิเวอร์พูลชนะไปเจ็ดประตูต่อห้านะครับ
ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ
ที่สนามกีฬากลางจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย
กับผมในนามของ ทีมงานของ
อามาแล้วครับตอนนี้
มูลนิธิ
กำลังจะผ่านประตูเมืองครับสาเกตนคร
กีฬามวลชนคนทุ่งกุลาหรือว่าชมรมกีฬาเมืองเกียรตินะครับ
นะครับ
โดยคุณอภิชาติทิโนชัยนะครับ
ขอบคุณรถนำหน้าด้วยนะครับจากมูลนิธิ
ขอบพระคุณแล้วก็ได้รับเกียรติ
ชมรมเมืองเกตครับเกษตรวิสัยครับคุณอติชาติที่โนไทยนะครับ
ที่ไป ร่วมจัดงานในครั้งนี้นะครับ
วันนี้สุภเสียชาติจะติดภารกิจนะ ไม่ได้มาด้วยนะครับ เสียชาติ คนรักฟุตบอลอีกคนหนึ่งของเกษตรวิสัยนะครับแฟนหง ซ้อมร้องเพลงไว้นะครับวันนี้เราจะได้มาร้องเพลงทั้ง You Will Never Walk Alone แล้วก็ We Are the Champion นะครับ ขอบคุณครับ รถ
สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ครับ
นำขบวนนะครับวันนี้ ทั้งในส่วนของงานจราจรสภ.เมืองร้อยเอ็ดนะครับท่านผู้กำกับนะครับ
ก็เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้แก่
พันตำรวจเอกดรภัสกรศาสนสุทิน แล้วก็หน่วยกู้ชีพ
โรงเรียนหกลบตาบอดในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
อโศกด้วยนะครับ
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าหน้าที่ที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะครับ แล้วก็ เจ้าหน้าที่ของเทศบาลเมืองนะครับที่ อนุญาตในการใช้เสียงนะครับ
พอดีเลยเป๊ะเลยนะนะครับ อย่างที่เรานัดกันไว้นะครับ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับ ท่านผู้กำกับครับสภ.
พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะเดี๋ยวจะมืด
เมือง ร้อยเอ็ดครับ
มืดมาปุ๊บว้าวด้านบนนิดนึงครับตอนนี้ไฟ
พันตำรวจเอกครับดรพัฒกรครับศาสนสิงห์นะครับก็ขอ
หอ ร้อยเอ็ดทาวเวอร์หรือว่าหอโหวตของเราครับสวยงามมากเลยทีเดียวโอ้โหครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะครับ
สีม่วงสีฟ้าสีเขียวสีเหลือง
ตลอดลิเวอร์พูลแฟนคลับตอนนี้ครับ
นะครับ เป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโดดเด่นเป็นสง่าเลยทีเดียวนะครับซึ่งภาพเหล่านี้จะออกสู่สายตา
ขาดไม่ได้ครับ แล้วก็คุณทอมมี่ครับ
นะครับชาวโลกครับ
แฟนตัวยงแฟนตัวจริงแล้วก็แฟนพันธุ์แท้สำหรับลิเวอร์พูลครับ ครับ แล้วก็เป็นชื่อเสียงให้แก่ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ตอนนี้ก็จะมอบ ให้กับทางรถแห่เขานะครับ เดี๋ยวให้สายตาทุกๆท่าน พุ่งไปที่รถแห่ครับที่กำลังเดินทางเข้ามาลานสายเกียรตินครในขณะนี้ครับ
ทรูพรีเมียร์ลีก
เราคงเคยเห็นในโทรทัศน์นะ
เชื่อมชีวิต
<laughs> เวลาที่ทีมต่างประเทศนะครับเขาได้แชมป์เขาจะแห่รถเปิดประทุนอย่างนี้แหละนะบ้านเราเราไม่ค่อยเห็นรถเปิดประทุนกัน
เชื่อมความรู้สึก สวัสดีครับ
นะครับ
ทุกท่านขอนำท่านชมการ
เมืองนอกก็อย่างนี้เพราะว่าจะทำให้
ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ
กองเชียร์นะครับประชาชนที่มาให้กำลังใจได้ใกล้ชิดนะครับ
อาร์เซนอลที่เอมิเรตส์
สามารถที่จะโบกไม้โบกมือสัมผัสมือได้ถ่ายภาพด้วยกันได้นะครับเป็นการแสดงออกถึงความใกล้ชิด ของคนอยู่บนรถและก็คนอยู่ข้างล่างนั่นเองนะครับ วันนี้ขอบคุณหลายๆภาคส่วนนะที่นำรถเข้ามาร่วมขบวนแห่นะครับ
ทรูพรีเมียร์ลีก เชื่อมชีวิต เชื่อมความรู้สึก
มารวมกันอีกครั้งหนึ่งครับที่ลานสายเกียรตินครนะครับด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้น้ำดื่มโดยเมจิกแลนด์นะฮะในการสนับสนุนนะฮะน้ำดื่มเย็นๆนะครับ พักผ่อนกันทางยาสายเดี๋ยวเราจะมีพิธีการด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็น ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของงานในวันนี้นั่นเองครับงานการกุศลนะครับนอกเหนือจากการแสดงออก ถึงการแสดงความยินดีเชิงสัญลักษณ์นะครับ วันนี้ ทุกจังหวัดนะครับเกือบทุกจังหวัดนะอาจจะไม่มีบางจังหวัดที่เขาไม่จัดนะครับแต่ที่ ร้อยเอ็ดเราจัดขอนแก่นนี้ก็จัดนะภาคอีสานเนี่ยสุรินทร์ เราได้ชูชูถ้วยก่อน ยอร์แดนแอนเดอร์สันกัปตันทีมลิเวอร์พูล ลีกเมืองนอกเขาจะจัดวันที่ยี่สิบสองนี้นะครับที่สนามแอนฟิลด์ที่เมืองลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษครับ
โอ้โหโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ สวัสดีนะครับ สวัสดี แฟนเดอะคอปทุกทุกท่านนะครับ ขอสวัสดีครับ ขอสวัสดีแฟนเดอะคอปทุกทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ครับแม่ เรามาแสดงความยินดีและ ร่วม ขบวนแห่นะครับ ในวันนี้ครับ แฟนเดอะคอปทุกท่านครับ ในจังหวัดร้อยเอ็ดและก็ อ่า ในจังหวัดที่ใกล้เคียง และก็ที่สำคัญในประเทศไทย และก็สำคัญยิ่งกว่าครับ ในทั่วโลกของเดอะคอปนะครับ ขอสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ครับ
นี้เราก็เตรียมนะครับ
ไปเตะที่บ้านบาซ่าเนี่ยผมยิ้มแล้ว สามศูนย์ สบาย แต่พอไปเยือน ถิ่นของลิเวอร์พูลนะครับ ไม่น่าเชื่อครับ สี่ศูนย์ เนี่ยวันนั้นนอนไม่หลับเลยต้องต้องยอมใจลิเวอร์พูลครับวันนี้ก็มาแสดงความยินดีด้วยนะครับที่ได้แชมป์รอคอยมา สามสิบ ปีนะก็หวังว่าสโมสรอื่นนะที่อยากจะมาเฉลิมฉลองชัยชนะด้วยความยินดีก็พื้นที่นี้เป็นพื้นที่สาธารณะแล้วก็เป็นพื้นที่รองรับในเรื่องของความมีชัยชนะและสปิริตครับยินดีครับแสดงความยินดีกับผมด้วยครับ
ครับผมอ่าอย่างนี้นะครับรู้แพ้มีแล้วรู้พายสปิริตนะครับลันแห่งนี้
ค่ะ
มองบนก็ได้นะครับมองบนครับบนก็ลอยบินอยู่
โบกธงค่ะธงธงค่ะธงโบกค่ะโบกสะบัดค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะจะถึงพิธีชูถ้วยที่ทุกคนรอคอยนะคะตอนนี้ อ่ะ ชูมือข้างขวาขึ้นทุกคนแช่ไว้ค่ะ
ผู้ใดเอาผู้ใดเอาสร้างมาตอนนี้ผู้ใดเอาสร้างมาแย่ประเทศนี้
แช่ไว้ค่ะ หนึ่งสองสาม
ผู้ใดเอาสร้างมาตอนนี้
โอเค เรียบร้อยหรือยังคะพอหรือยังหนำใจ
ผมขออนุญาตถอยมาก่อน
ไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ไปได้เรื่อยๆแล้วอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง
อ่าร่วมร้องเพลง We Are the Champion
ค่ะ และ
ขนลุกขนลุกเลยครับ
และ หลังจากนี้
อ่าสลับกันถือนะครับสลับกันชูครับสลับกันชู ยี่สิบสองวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมนี้เขาจะทำ